สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 สกร.อำเภอบ้านเขว้า ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวภัทรวี ตั้งใจ ผู้อำนวยการสกร.อำเภอบ้านเขว้า วันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 นางสาวภัทรวี ตั้งใจ ผู้อำนวยการสกร.อำเภอบ้านเขว้า มอบหมายนางสาววาเนตรธิพัฒน์ พงศพัง ตำแหน่งครู เข้าร่วมประชุมประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 ครั้งที่ 11 ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอชั้น 2 วันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 นางสาวภัทรวี ตั้งใจ ผู้อำนวยการสกร.อำเภอบ้านเขว้า และคณะครูสกร.อำเภอบ้านเขว้า ได้จัดทำโรงทาน และร่วมงานกฐินสามัคคีอำเภอบ้านเขว้า ประจำปี 2566 ณ วัดดอนไผ่ ตำบลโนนแดง อำเภอบ้านเขว้า จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 17 พฤศจิกายน 2566 นางสาวภัทรวี ตั้งใจ ผู้อำนวยการสกร.อำเภอบ้านเขว้า ร่วมทำข้อตกลง MOU โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า ขยายสู่หมู่บ้านศีลธรรม อำเภอบ้านเขว้า ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอบ้านเขว้าชั้น 2 วันที่ 27-28 พฤศจิกายน 2566 สกร.ตำบลทั้ง 6 ตำบล ได้จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ภายใต้โครงการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ และการเรียนรู้ก้าวทันเทคโนโลยีออนไลน์ ควบคุมงานโดย นางสาวภัทรวี ตั้งใจ ผู้อำนวยการสกร.อำเภอบ้านเขว้า วันที่ 29-30 พฤศจิกายน 2566 สกร.ตำบลทั้ง 6 ตำบล ได้จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ภายใต้โครงการอบรมให้ความรู้เรื่องอาชญากรรมทางไซเบอร์ รู้จักไว้ป้องกันภัยไม่ตกเป็นเหยื่อทางออนไลน์ และกลลวงทางโซเชียล ควบคุมงานโดย นางสาวภัทรวี ตั้งใจ ผู้อำนวยการสกร.อำเภอบ้านเขว้า วันที่ 29 ถึง 30 พฤศจิกายน 2566 นางสาวภรวีตั้งใจ ผู้อำนวยการสกร.อำเภอบ้านเขว้า และนางสาววาเนติพัฒน์ พงศพัง ครู เข้าร่วมโครงการอบรมการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 30 พฤศจิกายน 2566 นางสาวภรวีตั้งใจ ผู้อำนวยการสกร.อำเภอบ้านเขว้า มอบหมายคณะครูบุคลากรสกร.อำเภอบ้านเขว้า ทำกิจกรรมจิตอาสา ทำความสะอาด ปรับภูมิทัศน์ บริเวณสำนักงานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านเขว้า